วันนี้นะครับกลับมาเจอกับคุณผู้รอบรู้รู้จักคนไปเยอะรู้จักคนไปทั่วนะฮะคุณ Akinator นะครับเพราะว่าเกม Rainbow Friends มีอัปเดตตัวละครมาใหม่ 2 ตัวนะฮะมี Yellow มี Cyan นะครับสีเหลืองกับสีฟ้าอ่อน ดูว่าคุณ Akinator จะรู้จักหรือเปล่า แต่เราเริ่มจากตัวละครผมว่าวันนี้เนี่ยถามไม่ครบทุกตัวเลยละกันเพราะว่ามี Blue มี Green มี Purple มี Red มี Yellow แล้วก็มี Cyan นะฮะ6ตัวใช่ไหม ขาดตัวไหนไปไหม Blue เคยถามไปแล้ว กลับมาถามอีกรอบหนึ่งจะเป็นยังไง character ข้อแรกนะฮะเป็น character โหลดนานมากช่วงนี้ เป็นผู้หญิงไหมไม่ใช่ Blue น่าจะผู้ชายใช่ไหมตัวละครมีอยู่จริงไหมไม่มี แต่จริง ๆ มันจะไปตรงกับอันนี้นะ Garten of Banban นะครับเพราะว่ามีตัวสีน้ำเงินเหมือนกัน ตัวละครเป็นสีเหมือนกันแต่ว่า Rainbow Friends เนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนมากกว่า ตัวละครในอนิเมะหรือเปล่าไม่ใช่ฮักกี้วักกี้ก็คล้ายนะ มีผมไหม Blue ไม่มี มาจากเกมไหมมาจากเกมใช่ครับ มาจาก Roblox ไหมโอ้โห เหมือนรู้อีกแล้ว แสดงว่าคนจากเกม Roblox มาถามกันเยอะ ใช่ ตอบเลยไหมล่ะ อยู่ในโรงแรมหรือเปล่า ไม่ใช่เกมประตู ไม่ใช่ ผิดเกม ผิดเกม ตอนนี้กำลังมาเพิ่งอัปเดต สีน้ำเงินนี่ไงมาแล้ว ตัวละครเป็นชื่อของสีเลยไหมใช่ครับ ข้อนี้ถ้าเกิดไม่รู้ก็แย่แล้ว ยังจะถามอีกเหรอ สีน้ำเงินก็ใช่ไงสีน้ำเงินเมื่อกี้ เออ Blue เอาทำไมรูปนี้ล่ะ ไม่เอารูปจริง ๆ มา คุณ Akinator ได้ไป1คะแนนนะครับ คนแรกผ่านไปต่อไป Green เนี่ยเวลาถามไปปุ๊บเขามักจะอ้างอิงจากข้อที่แล้ว อาจจะแบบเดาได้ง่ายขึ้นเป็นผู้หญิงหรือเปล่าไม่ใช่ เห็นไหมคำถามเปลี่ยนไป เป็นคนจริงๆไหมไม่อนิเมะไหมไม่ ใส่เสื้อผ้าไหม ไม่ใส่นะ มีขาไหม Green มีครับ มาจากเกม horror มันก็ horror นะ กึ่งกึ่ง horror หน่อยๆ Roblox ไหมใช่ อยู่ในโรงแรมไหมอีกแล้ว ถามอย่างอื่นบ้างสิ เกี่ยวข้องกับสีน้ำเงินไหมไม่ใช่สีน้ำเงินครับคราวนี้ จะไปไกลไหมสีเหลืองล่ะ โอ้ถ้าเกิดใช่นี่คือรู้เลยใช่ไหม Yellow แต่ยังไม่ใช่ Green <laughs> ตอบเลยไหม อะไรนะ ตัวละครเนี่ยอยู่ในพวกหมวดหมู่ที่เป็น evil ปีศาจอะไรอย่างนี้หรือเปล่า โอ้ มันคลุมเครือไปหน่อยอ่ะ อาจจะแล้วกัน คือไม่เชิงปีศาจตัวละครนี้มีสมุดภาพของตัวเองไหม ไม่น่าจะมีนะ ไม่ถึงขนาดนั้น เกี่ยวข้องกับ Rainbow หรือเปล่า ใช่ เพราะว่าชื่อ Rainbow Friends เป็นตัวละครเหล่า Rainbow สีรุ้งนะฮะ ก็น่าจะใช่ อ่ะ ใช่ อ่าฮะอ่าฮะ โอ้ย ตอบถูก ตอบถูก สองตัวแล้ว อ่ะ โอเค คุณ Akinator ได้ไป2แต้ม คนถามกี่คนเนี่ย30,000กว่าคนฮะ อ่ะ ต่อไปยากขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวละครมีบทบาทน้อยลง มี Blue มี Green แล้วต่อไปก็คือ Purple อยู่ในท่อ แต่คำถามมันแบบ เหมือนเดิมตลอดเลยอะถ้าเกิดเขาบอกสีมาคือเขาก็รู้เลยว่าตัวไหน ตัวละครมีอยู่จริงไหมไม่อนิเมะไหมไม่ มีผมไหมไม่ เฮ้ย purple purple ไม่มี มีแต่แขน เกม horror ใช่ มีขาไหม มีขาไหม purple คือถ้าเกิดเป็นในเขาเรียกว่าเป็นแฟนเกมอะคือมีขายืนได้ แต่ว่าเขาคลาน แต่ในเกมเนี่ยที่เราถอดวิญญาณไปดูเห็นแต่แขนกับหน้านะฮะ มีหน้าแล้วหน้าไม่เต็มด้วยนะ มีแค่ตากับปาก ตากับฟัน อย่างนั้นเอาเป็นว่าไม่มีแล้วกันนะ ไม่มีขา ยิ้มหรือเปล่า โอ้โห ตอน jump scare ก็ยิ้มอยู่นะ คือไม่เรียกว่ายิ้มอ่ะ เพราะว่าเห็นแต่ฟัน อาจจะแล้วกัน ตัวละครจับตัวเด็กๆไป ไม่ได้จับ ไม่ได้จับ เขาอยู่ของเขา ตัวละครมีความเร็วมาก ไม่ไม่ไม่ อยู่ในท่อ ตัวละครมาจากซีเรีย ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวไปไหนแล้วเนี่ย ตัวละครพยายามจะกำจัดเรา ก็ไม่นะ เขาก็อยู่ของเขา แต่ว่าเราไปเจอเขาเอง แต่ว่าจริงๆต้องตอบว่าอาจจะ ตัวละครมีบางอย่างขาย ไม่ขายอะไรทั้งนั้น เฮ้ย เริ่มไปไกลแล้ว Akinator แอบอยู่ในตู้เสื้อผ้า ไม่ใช่ ตัวละคร <laughs> เล่นอยู่ในวงเนวาน่า ไม่เกี่ยวเลย ไปไหนเนี่ย ตัวละครเป็นเด็กไหมไม่ใช่ ไปไกลแล้ว มีปากไหม มีปากไหมอ่ะมีตัวละคร jump scare เราไหมใช่ jump scare ตัวละครตาสีขาว ใช่ครับ ตาสีขาว ตัวละครเนี่ยซ่อนอยู่ในที่มืด อยู่ในท่อก็ที่มืดนะแต่ว่าภาคใหม่ไม่ได้อยู่ในที่มืดอ่ะ ภาคใหม่ชูมือขึ้น อยู่ในน้ำอาจจะแล้วกัน อาจจะ สีดำไหมไม่ใช่ ตัวละครเนี่ยมักจะโกงในเกมบ่อยๆ ไม่เกี่ยวเลย โอ้ไปไกลมากแล้วฮะ ตัวละครมีสองขา อาจจะอ่ะเราไม่เห็นขาเขา เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวก่อน ไม่ได้มีคำถามไหนเกี่ยวกับ Purple เลย ไม่ได้มีคำถามเลยว่ามีสีม่วงไหม ไม่ได้มีคำถามไหนเกี่ยวกับ Purple เลย ไม่ใกล้เคียงเลยไปไกลมากด้วยเมื่อกี้ แล้ววกกลับมาถูกเฉย สุดยอด รู้ได้ยังไง โอ้โห นายเจ๋งจริง คุณ Akinator อ่ะต่อไป เรามี Blue มี Green มี Purple แล้วต่อไป Red นะฮะ ตัวเดินเรื่องเลย Red ตัวละครมีจริงไหมไม่ ไปอย่างรวดเร็ว เป็นญี่ปุ่นหรือเปล่า ชาวญี่ปุ่นไหม ไม่ใช่ ใส่เสื้อไหมใส่ Red ใส่เสื้อ เสื้อสีขาว เสื้อนักวิทยาศาสตร์ ตัวละครผู้หญิงไหม ไม่ใช่ เริ่มคิดหนัก คิดหนัก ตัวละครสู้หรือเปล่า เป็นนักสู้หรือสู้อะไรอย่างนี้ไหม ไม่ ไม่ได้สู้เลยใช้ความคิดมากกว่า ใส่หมวกไหมไม่ได้ใส่ เป็นคนจริงๆไหมไม่ใช่ตัวละครมีผมไหม Red ไม่มี ตัวละครค่อนข้างโกรธง่าย จริงๆ Red ไม่ค่อยโกรธเลยนะ นิ่งๆ ไม่อะตัวละครเป็นแฟนวง Linkin Park อันนี้ผมสงสัยมาจากไหน ผมเจอคำถามนี้บ่อยมาก เกี่ยวกับวง Linkin Park นะฮะ แสดงว่าคนถามเรื่อง Linkin Park เยอะ แต่ไม่เกี่ยวเลยนะครับ มาจากเกมหรือเปล่า ใช่ ควรจะถามแต่แรกแล้วอันนี้ เกี่ยวกับ Roblox ไหมใช่สิ เกมเดิมสีแดงหรือเปล่า <laughs> รู้เลยหรือเปล่าเนี่ย เล่นหนังดังไม่เกี่ยวเลยอยู่ในโรงแรมไหมอีกแล้วแสดงว่าเกมประตูคนถามเยอะ เกี่ยวกับ Rainbow ไหมใช่บอกไปแล้วนะว่าสีแดงนะตอบเลยไหม นี่ให้มันได้อย่างนี้4ข้อตอบถูกหมดฮะยังไม่พลาด เอาละคราวนี้ตัวละครใหม่นะฮะ เรามาเริ่มจาก Yellow ก่อนละกันต่อไป Yellow นี่บอกให้ฟังแล้วนะคุณ Akinator Yellow เป็นคนจริงไหมไม่ใช่คำถามเดิมเลย พูดภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่ถามเกี่ยวกับลักษณะกายภาพหน่อยเหรอบินได้อะไรอย่างเงี้ย มาจากเกมหรือเปล่าใช่แน่นอนเนี่ยคนจะมาถามแต่แรกเกม horror ใช่ Roblox ไหมใช่ มีขาไหมมี อยู่ในโรงแรมไหมไม่ใช่ตัวละครข้ามมิติได้หรือไม่ไม่ได้ข้ามเลยอยู่มิติเดิม ใส่หมวกสีชมพูเดี๋ยวนะ ไม่ได้ใส่หมวกนะ Yellow แต่ว่าติดใบพัดไว้ข้างหลังไม่ได้ใส่ฮะ ใส่หมวกสีชมพูนี่ใครอะเกมจาก Roblox สีเหลืองไหมตอบเลยไหมล่ะ ตอบเลยไหมยังครับมาจาก Oddworld ไหมใช่ Oddworld สีเหลืองWhat ใครเอารูปนี้มาใส่เนี่ย Yellow ไม่ได้แบบนี้อันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่แบบ fan-made อันเก่าฮะแต่อันนั้นสีชมพูอันนั้น pink อันนี้ Yellow ทำไมเป็นเป็ดก็ไม่รู้คนถาม 7,700 ฮะเพราะว่าเพิ่งมาด้วย โอเคต่อไป อันนี้อาจจะยากนิดนึง Cyan Cyan ผู้หญิงหรือเปล่าไม่มีอยู่จริงไหมไม่ คำถามเดิมคำถามเดิม มานิเมะไหมไม่ใช่ มีผมไหม Cyan ไม่มีนะครับแล้วก็ยืนสองขาเดินสองขา ไม่ มาจากเกมใช่ Roblox ไหมใช่ มาจาก Hotel ไหมไม่ใช่ ชุดคำถามเดิม ถ้าเป็น Roblox เฮ้ยโหลดนาน เกี่ยวข้องกับสีน้ำเงินไหมมันต้อง Cyan นะฮะสีน้ำเงินเนี่ยไม่ใช่ StarCraft ไปไกลอีกแล้ว สีเหลืองไหมไม่ใช่ตัวละครมีผิวสีแดงไม่ใช่ครับ ต้องบอกสีมาให้ถูกอ่ะ ตัวละครมีชื่อเสียงใน Discord ไม่รู้แต่ว่าผมว่าน่าจะไม่นะเพราะว่าต้องดังใน Roblox สิ ตัวละครเราเนี่ยสร้างของเล่นนะฮะไม่เกี่ยวใช่ไหมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อาจจะนึกถึงอันนี้หรือเปล่าเพราะพี่เพทามมีสีเขียวไหมสีเขียวผ่านไปแล้วนายตอบไปแล้ว สีส้มไหม ผมลืมสีส้มไปเลย แต่อันนี้ไม่ใช่ มี7ตัว ตัวละครเนี่ยรู้เรื่องเกี่ยวกับการช่วยเหลือคนที่แบบเป็นผู้ยากไร้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่เกี่ยวครับ ทำไมไม่ถามสีอื่นมาเกม horror ไหมใช่ ถามหลายข้อเลยนะอันนี้ Purple หรือเปล่าไม่ใช่ นายขาดไปสีหนึ่งมีขาไหมมี ฮันน่ามอนทาน่าไม่เกี่ยวเลยครับ ตอบเหรอยังตัวละครสีดำไหมไม่ใช่ ตัวละครสีชมพูไหมไม่ใช่ ตัวละครใส่เสื้อ hoodie สีเขียวหรือเปล่าไม่ใช่ เฮ้ยเขาตอบถูกนะ Cyan จากเกม Rainbow Friends แต่ว่ารูปไม่มียังไม่มีใครเอาเข้ามา ไม่ได้พูดถึงสีฟ้าอ่อนเลยฮะแต่เขาอาจจะเดาไว้ว่าอยู่ในหมวดหมู่เกี่ยวกับอันเนี้ย Rainbow Friends แต่ว่าถามอ้อมๆไว้ก่อนแล้วก็ตีกลับเข้ามาตอนตอบ แต่ยังไม่มีคนเอารูปมาใส่ฮะ Orange Orange พี่จำได้ไหมพี่ Orange ตัวละครมีจริงไหมไม่ สรุปคือตอบถูกหมดเลยนะ <laughs> ที่ถามมาตอบถูกหมดเลย โอ้โห อันนี้ก็ไม่น่าจะพลาดมั้งเพราะเมื่อกี้ก็เกือบตอบไปแล้ว เกี่ยวกับ Roblox ไม่ใช่ มีขาไหมมีครับ เกี่ยวกับสีน้ำเงินไหมไม่ สีเหลืองไหมไม่ สีส้มสิ สีเขียวไหมไม่ สีส้มสีส้ม สีแดงไหมไม่ เห็นไหมเขารู้ นี่ไงเขารู้ว่าเราจะถามในเกมนี้ ตัวละครมีหลานไหม เมื่อกี้ก็ถูกแล้วนะสีส้ม จะถามอะไรอีก มีสองตา ตอบมา ตอบมา นั่นแหละ6 ข้อครับ ตอบถูกหมดเลย ไม่น่าเชื่อ เซอร์ไพรส์เราได้ตลอดเลยนะคุณ Akinator เนี่ย แต่ว่าต้องเป็นเกมที่แบบมีชื่อเสียงหน่อยนึง เกมที่คนรู้จักเยอะหน่อยนึง ถ้าถามเกมที่คนไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยรู้จักอาจจะตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าอาจจะไม่มีอยู่ในฐานข้อมูล โอเค นี่คือ Akinator กับอัปเดตใหม่ของ Rainbow Friends นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ